สวัสดีครับฟู
ใจลิงกับปู จึงฝังมากนะ
มันอยู่ทาง
ฮะ
เฟเจอร์ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
1-1เบ้า 1-1กับกูเบ้า เปิดโปร
ก็มาดิครับ
แนทแซด
ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยส้นตีนไหมไอสัตว์
ควายเพอเจอร์เพอเจอร์มากเกินไปแล้วจริงๆนะเหี้ยมาดูการ์ตูนเยอะเลยตัด
ข้าหัวเงยสัตว์เงยเยอะเยอะเยอะถอยถอยเยอะเยอะ แบนมึงละไอสัตว์
ไปสอง
โคตรโหดเลยพี่
อีกสาม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
กลัวจังเลยครับ
เปิดโปร
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ปอ ปอ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง 12 บาท ถูกโคตรๆมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่านไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย 100%
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
มีนิ้วมา
เฮ้ย อันนี้ใครอะ ใคร
มึงใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอาแล้วไงครับก็เข้าสู่ช่วง ID นี้คุ้มหรือเปล่านะครับผมโปรไฟล์ประมาณนี้ไลท์ 4,900 นะมาดูขั้นนะขั้นก็ถือว่าเติมสวยๆเลยนะครับนี่โอ้โหอันดับแรกไปดูที่การแต่งตัวเลยมา ดูชุดฮะโอ้โหมีชุดทุงๆไปดูที่หัวนะครับหัวขาวนะนี่ของมันต้องมีนะครับถ้า ID ไหนไม่มีนี่ไม่ได้นะหัวนี่คือหัวฮิตตลอดกาลนะครับ ก็เลื่อนดูเลยครับหัวมี198นะก็ถือว่าไม่ให้ใส่แบบเต็มๆนะไปดูที่หน้ากากนะหน้ากากมีหน้ากากไฟนะครับนี่ผ้าปิดปากโปลีนะครับนี่สวยๆนะครับนี่ครับผมปิดปากลาวานะ เซ็ตโอเคมีเต็มเซ็ตนะครับผมใส่หน้ากากเลยนี่ เฟียวๆนะครับหน้ากากไฟนี่ ประมาณนี้ฮะดูเลื่อนดูเรื่อยๆเลยฮะมี124อ่ะ สวยๆครับ ID นี้คุ้มหรือไม่ครับเนี่ยตาก็มีตาดำนะประมาณนี้เลยไปดูที่เสื้อฮะเสื้อมีอยู่321นะครับผม คือที่แน่ๆรหัสนี้มีปืน7อ่ะ มีเสื้อนี้บอกเลยนะเสื้อนี้น่าจะแรนะครับเสื้อโปลีนะ ตึงๆนะครับผมมีสักฟ้านะครับผมชุดช้างนะครับประมาณนี้ครับชุดนักแข่งนะโอ้โหแต่ผมชอบชุดนี้นะสวยดีนะครับชุดนี้ไม่ค่อยเห็นคนใส่ด้วยนะตึงๆนะครับผมสวยๆเลยตัวนี้ โอ้เลื่อนดูเสื้อฮะโอ้โห ใส่ยังไงหมดครับนี่ นี่นะครับผมกางเกงปีกนกนะ <coughs> อันนี้กางเกงปีกนกสีเหลืองนะครับประมาณนี้นะ สวยๆนะสีฟ้าไม่มีนะแต่มีอันนี้นะครับโอ้เป็นเซตเลยนะกางเกงไฟนะครับผมกางเกงวาสนาก็มีฮะ เลื่อนลงไปมีเลดไลท์2อัน5มีเหมือนกัน ดูกางเกงมี238นะคุ้มหรือไม่ครับเนี่ยดูฮะ โอ้โหเลื่อนมาให้สุดแล้วประมาณนี้นะไปดูที่รองเท้านะมีเท้าเปล่านะครับผม โอเคไปที่คอลเลกชันกันต่อเลยนะครับผมหรือว่ากระเป๋านั่นเองนะไปดูกระเป๋านะกระเป๋าก็มีประมาณนี้ กระเป๋ากระต่ายนะครับ โอ้โหนี่คือกล่องนะ อันนี้กล่องสมฮะประมาณนี้เลยโอ้โหสวยๆครับผม อันนี้บอร์ดนะครับบอร์ด แล้วก็สกายวิงมีมังกรแล้วก็อันนี้นะครับผมมี2อันนะสกายวิงไปดูที่ท่าทางครับนี่ท่ากินมาม่ามีตรงมีเต้นด้วยนะฮะ เฟี้ยวๆเลยท่าขี่กวางก็มีครับนี่แล้วก็มาที่หมัดฮะหมัดเลเวล5นะครับหมัดนี้ก็ถือว่าเป็นของ rare อยู่นะครับไม่ค่อยเห็นกลับมาขายนะ rare อยู่นะตัวนี้แล้วก็มีที่ปืน7ครับนี่ ครับผม อัพเวล7นะครับผมมีท่าทางสวยๆประมาณนี้ท่านะ มีให้ใส่มีให้ใส่นะเปิดตัวมี2อันนะครับผมนี่มีสไลด์สเก็ตบอร์ดมามีบัตรเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าถ้ามีนี่เฟี้ยวเลยนะ โอเคไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมไม่เป็นไรก็ถือว่าสวยแล้วสวยแล้วครับผมไม่มีไม่เป็นไรโอ้โหชุดยังไม่ได้เปิดดิ หุย ชุดยังไม่ได้เปิดอย่างเยอะเลยครับเอาดีๆไปดูที่ปืนกันต่อเลยนะครับผมสำหรับอาวุธปืนนะ มาดูว่ามีของหลักๆสวยๆหรือเปล่าโอ้โหนี่ฮะ M4 โพลัน2นะโอ้โหสวยๆแล้วครับตัวนี้แล้วมาที่ AK ครับประมาณนี้นะ AK แล้วก็สกาไททันนะครับบอกเลยนะครับนี่อัตราการยิง2ใครไม่มีถือว่าพลาดนะ สวยๆเลยตัวนี้เกมแปะก็ลั่น2นะครับนี่ประมาณนี้ AN อัพเวล4นะโอ้โหมีอัพเวลให้อัพนะ มีเวลให้อัพต่อด้วยนะครับสวยๆเลยโอ้โหพาราฟาวก็สวยๆฮะ ไปที่ปืนไรเฟิลนะครับโอ้โหแพ็กเกอร์มีลั่น2 EVO โอ้โหสวยๆนะครับตัวนี้ คุ้มไม่คุ้มก็ดูเอานะครับผมลั่น2มีให้เห็นอันนี้ก็ลั่น2ฮะอัตราการยิง2อัตราการยิง2และนี่ครับปืนอัพเวล7 MP นะ สวยๆนะครับผมประมาณนี้นะไปที่ลูกซองนะครับนี่อัตราการยิง2อีกแล้วนะลูกซองยาว ลูกซองควงก็อัตราการยิง2นะครับผม แล้วนี่ฮะ <coughs> โทก้อนนะโทก้อนก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมความเร็ว reload นะมี 3-4 skin เลยฮะโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องฮะตัวนี้ คุ้มเลยนะครับผม หมัดก็มีหมัด4หมัดนะครับมีหมัดอัพเวล15เอ้ย หมัดอัพเวล5นะครับแล้วก็หมัดไฟฮะหมัดอันนี้หมัดนี้ด้วยครับผมโอ้โหสวยๆไปดูที่ ice wall นะ ice wall ก็โอ้โหมี20เอ้ย34อันนะผม ว้ย เยอะไปหรือเปล่า34เลย โอเคครับผมรหัสนี้ก็อยู่ที่2ใบเทาบวกบวกนะครับผมคุ้มหรือไม่ครับสำหรับรหัสนี้นะ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเจอกันและเจอกันในดีต่อไปครับผม
Sunrise, sunrise, no crazy shit been on my mind.